เนี่ยขึ้นแล้วโอเคเนี่ย
อันนี้มันหยุดแล้ว เออนี่ไงขึ้นแล้ว
ครับก็สวัสดีครับผมก็ช่างปุ๊เจริญกรุงนะครับวันนี้ก็ มีเจ้าคลิก125นะครับ เอามาให้เราดูแลนะครับเป็นของทางเพื่อนเบิร์ดนะครับก็ มีอาการกระตุกนะครับ ก็ รถใช้มา 30,000 โลนะครับยังไม่เคยผ่านมือใครมาเลยนะครับเพราะว่ารถเพิ่งออกมาแล้วก็ใช้งานมาสายพานกำลังจะขาดนะครับทำเราก็เปลี่ยนเนี่ยนะครับสายพาน จะขาดแล้วนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนเม็ด เปลี่ยนเม็ดทำความสะอาดไส้กรองนะครับ ก็ ดูแลกันไปนะครับ ส่วนของชามนะครับ ผมได้ทำการปรับองศาหน้าชามนะครับ ทั้งคู่นะครับเป็นชามเดิมติดรถนะครับแล้วก็ขูดชามนะครับเปลี่ยนเม็ดนะครับคันนี้นะครับเดิมๆเนี่ยเจ้าของแจ้งไว้ว่า วิ่งได้105นะครับตอนแรกผมก็ตกใจว่าเดิมๆมัน125จะวิ่งได้105 100กับ5นะครับแต่ทีเนี้ย ผมทำใหม่ๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมให้มาดูหน้าไมล์นะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนเฟืองท้ายทำท่อหรือว่าทำลิ้นเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูหน้าไมล์เลยนะครับว่า หน้าไมล์เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับว่าเราทำชามไปแล้วขูดปรับองศาไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูพร้อมๆกันนะครับว่าหน้าไมล์จะอยู่ที่เท่าไหร่ คลิก125นะครับเม็ดชาม ก็152 153วิ่งจริงก็อยู่ประมาณ103เลยนะเนี่ย วิ่งจริงเนี่ย103ถึง135ได้นะถ้าหน้าไมล์อยู่ประมาณนี้ถึง104เลย ดีเลยแต่ถ้าเกิดมีเฟืองด้วยมันจะหัวท้ายๆได้ดีกว่านะ เดี๋ยวก็จะทำการประกอบกลับนะครับแล้วให้เจ้าของเนี่ยเจ้าของนี่นะครับอยู่นี่ ให้เจ้าของไป ขี่ดูนะครับว่าขี่ดีกว่าเดิมไหมนะครับ ก็ทำการประกอบก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้รับชมนะครับขอบคุณครับ กด
ตัวนี้เหรอ